เรื่องอายุแท้ยิ่งมากยิ่งดีบรรยายเมื่อวันที่19บธันวาคมพุทธศักราช2546ขอจเจริญพรอนุโมทนาคณะโยมญาติมิตรทุกท่านที่ได้มีศรัทธามาทำบุญในวันนี้เป็นการปรารภ โอกาสมงคลที่ครบรอบวันเกิดก็มีคุณหมอพลโทดำรงธนชาญน,นันคุณงเยาวธนชาญน,นันแล้วอาจารย์ด็อกเตอร์สุรีภูมิพมรก็ต้องรวมไปถึงอาจารย์ด็ออรอรพินภูมิพมรด้วย ก็ถือว่าทั้งสี่ท่านแม้ว่าของอาจารย์ดรอรพินนั้นจะผ่านไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ววันที่13พฤศจิกายนก็ถือว่ามารวมทาบุญด้วยกันในวันนี้ตรงกับวันเกิดบ้างเนื่องในวันเกิดบ้างก็ถือว่ามีความพร้อมเพรียง พร้อมเพียงทางพระเรียกว่าสามขีนีนความพร้อมเพียงในวันนี้เป็นการที่เรียว่าหนึ่งพร้อมเพียงในแง่วันเกิดใกล้ๆกันทีนี้สองก็ร่วมพร้อมเพียงกันในแง่ของจิตใจมีบุญกุศลเป็นศูนย์กลางเป็นที่รวมใจแล้วก็สามก็ร่วมกันในแง่ว่า เป็นญาติโยมที่ได้อุปถัมภ์บำรุงวัดนี้มาด้วยกันแม้แต่ว่าคุณหมอดำรงก็เป็นผู้ที่ได้บวชที่นี่ก็ทั้งเป็นโยมวัดนั่นเองรวมแล้วนี่ก็แปลว่าทั้งหมดนี้เป็นการร่วมกันหรือสามัคคีพร้อมเพรียงในความพร้อมเพรียงสามัคคีนี้ก็เป็นธรรมะสำคัญทำให้เกิดกำลังก็คือมีมิตรไมตรีมีเมตตา จิตใจก็มีความสุขบรรยากาศก็ดีไปด้วยนี่นอกจากท่านเจ้าของวันเกิดแล้วก็มีญาติวิตรหลายท่านก็มาทำบุญด้วยกันก็ถือว่าก็หมดเนี่ยก็มีความสามัคคีพร้อมเพียงทั้งสิน้นพร้อมเพียงทั้งทางใจแล้วก็มาพร้อมเพียงทางกายใจพร้อมเพรียงด้วยบุญกุศลแล้วก็ กายก็พร้อมเพรียงด้วยการที่มาทำพิธีมานั่งมาประชุมอยู่ด้วยกันนี้เมื่อเป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องส่งเสริมชีวิตเรียกว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งนั่นเองคือเครื่องปรุงแต่งมีทั้งดีทั้งไม่ดีในแค่นี้ในแง่นี้ก็เป็นเครื่องปรุงแต่งที่ดีหรือเป็นปัจจัยที่ดีงามที่จะส่งเสริมให้ชีวิตจเจริญง,งอกงามยิ่งขึ้นไป แล้วก็ในการทำบุญวันเกิดปีนี้ทว่าไปแล้วเนี่ยท่านที่ไม่ตรงก็ทั้งคุณหมอดํำรงเองก็คือวันที่31ธันวาคมส่วนสองท่านที่ตรงก็คุณนงยาวแล้วก็อาจารย์ดรสุรีนี่ก็วันนี้19ธันวาคมทีนี้ก็ไม่ตรงอีกท่านหนึ่งล่วงไปแล้วคืออาจารย์ดรอรพิน ทีนี้ขออาจารย์ดรอรพินนี้ต้องถือว่าปีนี้พิเศษเพราะเหตุว่าครบห้ารอบอายุ60ปีก็ถือว่าเป็นปีสำคัญแล้วก็ในแง่ของผู้ทำงานราชการก็กรเกษียณอายุราชการแต่ของอาจารย์อรพินนี่พอดีว่าเกิดเดือนพฤศจิกายนการ,กรเกษียณก็เลยเท่ากันได้อีกปีก็เท่ากับว,ว่าเวลาสำคัญของอาจารย์ดรอรพินนี้ก็ มีทั้งโหวปีท้ายปีโหวปีก็นับเริ่มที่วันเกิดเป็นต้นปีของรอบอายุแล้วก็ไปมีตอนท้ายปีก็คือตอนกเกษียณเมื่อเป็นวาระสำคัญอย่างนี้ก็ถือโอกาสเป็นพิเศษว่าในวันเกิดแล้วก็เป็นวันเกิดที่ครบห้ารอบด้วยนี่วันเกิดครบห้ารอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุที่สำคัญที่จริงทุกท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิด วันนี้ก็อายุใกล้ๆกันแหละคืออายุก็ในช่วงหกสิบปีนี้เมื่ออายุระยะหกสปีเป็นอายุที่สำคัญก้าวหน้ามาเราจะพูดกันว่าชักจะมีอายุมากแล้วอายุมากนี่ในภาษาพระเนี่ยดีแต่ว่าภาษาไทยอยากให้อายุน้อย อันนี้ในภาษาพระกลับกันว่าถ้าอายุน้อยไม่ดีอายุมากดีทำไมจึงว่าอย่างนั้นเราให้พรกันบอกว่าอายุวันโนสุข,ขังพลังก็เริ่มในอายุก็คือให้มีทุกอย่างมากๆก็มีสุขก็มากมีกำลังก็มากเนี่ยมีวันณะก็มากเนี่ยก็ต้องมีอายุมากด้วย,ยอ้าวแล้วทำไมเราไม่ชอบละ่ะเราต้องชอบสิอายุมาก ทีนี้ทำไมว่าอายุมากดีเราต้องมาดูคำแปลก่อนว่าอายุแปลว่าอะไรอายุในภาษาพระเนี่ยเป็นความหมายที่ดีมากญาติโยมต้องเข้าใจอายุถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็แปลว่าพลังหล่อเลี้ยงชีวิตนั่นเองหรือปัจจัยเครื่องเสริมหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยมีความเข้มแข็งดำรงอยู่ได้ดีมั่นคง น,นั้นอายุยิ่งมากก็ยิ่งดีไม่ได้หมายความว่าช่วงการเป็นอยู่ว่าอยู่มานานแต่หมายถึงขณะนี้แหละเรามีอายุมากก็คือมีพลังชีวิตมากแสดงว่าเราต้องแข็งแรงเราจึงมีอายุมากเพราะนั้นทุกคนในแต่ละขณะเนี่ยสามารถจะมีอายุน้อยอายุมากทุกคนคนที่เรียกกันในภาษาไทยว่าอายุมากก็อาจจะมีอายุ ในใจในตัวชีวิตเองน้อยคือพลังชีวิตน้อยนั่นเองแต่เด็กที่เราเรียกว่าอายุน้อยแกอาจจะมีอายุมากหมายความว่าตัวแกนั้มีพลังชีวิตเข้มแข็งมีปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยอย่างดีก็ได้เพราะฉะนั้นในภาษาพระความหมายอายุน้อยอายุมากไม่เหมือนในภาษาไทยอันนี้อายุมีความหมายอย่างนี้แล้วเราก็ต้องพยายามเสริมอายุ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยสอนวิธีปฏิบัติก็คือธรรมะนั่นเองที่จะทําให้เราเนี่ยมีอายุมากหรือว่ามีพลังอายุเข้มแข็งนี่ทาให้มีพลังอายุเข้มแข็งทํำยังไงก็มีหลายอย่างหลักอย่างหนึ่งที่ว่าทําให้เรียกว่าอายุยืนอายุยืนเพราะว่าพลังชีวิตเข้มแข็งก็อายุก็ยั่งยืน หนึ่งก็มีความฝ่ปรารถนาชีวิตจะมีพลังเข้มแข็งเนี่ยต้องมีความฝ่ายปรารถนาที่จะทําอะไรบางอย่างถ้าเรายังมีความใฝ่ายปรารถนาจะทําอะไรที่ดีงามเรานึกว่าโอ้สิ่งนี้ดีงามจะต้องทําฉันจะต้องอยู่ทําวันนี้ให้ได้นะอันนี้ชีวิตจะเข้มแข็งขึ้นมาทันทีพลังของชีวิตจะเกิดขึ้น เพราะนั้นสมัยโบราณเนี่ยเขาจึงมีวิธีการคล้ายๆเป็นอุบายให้คนแก่เนี่ยใจมีอะไรสักอย่างที่มุ่งหมายไว้ว่าอยากจะทำนั่นทำนี่แล้วมักจะไปเอาที่บุญกุศลน,นะเช่นอย่างบางท่านสมัยก่อนสมัยก่อนไม่ได้มีพระพุทธรูปมากอย่างนี้ก็จะบอกว่าเออจะต้องสร้างพระใจก็ไปคิดเนี่ยจะปรารถนาไฟจะคิดจะสร้างพระนั้นหรือว่าญาติโยม คิดจะทำอะไรที่ดีๆงามๆแม้แต่เกี่ยวกับลูกหลานว่าจะทำให้เขาได้มีความจเจริญก้าวหน้าจะทำอันนั้นอันนี้ให้ได้เนะี่ยใจที่ฝ่ายปรารถนาะจะทำสิ่งที่ดีงามนั้นนะ่ะจะทำให้ชีวิตมีพลังขึ้นมาทันทีนี่เป็นตัวที่หนึ่งเร่าความฝ่ายปรารถนาะจะทำอะไรสักอย่างที่ดีงามสิ่งกระทังว่าถ้านึกได้ว่าสิ่งนั้นดีงามควรจะทำแท้ ใจอาจจะคิดถึงก็โอ้ถ้าหากว่างานนี้ยังไม่เสร็จฉันตายไม่ได้ว่าเงนินเนี่ยถ้าหากว่ามีใจที่ใฝ่ปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามแรงกล้าเนี่ยเป็นจะเป็นตัวพลังใหญ่ที่หนึ่งนะเป็นตัวปรุงแต่งชีวิตเลยเรียกว่าอายุสังขารนะเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยที่แม้จะทรงพระชารา ถ้าหากว่าทรงมีอะไรจะทำใช่ว่ายังมีพุทธประสงค์จะบำเป็นพุทธกิจก็จะดำรงพระชนอยู่ต่อไปนะตอนที่ปรงอายุสังขารเราจะใช้คำปรงอายุสังขารก็คือว่าพร่องวางแล้วไม่ปรุงแต่งอายุต่อแล้วนะอายุสังขารแปลว่าปรุงแต่งอายุก็คือหาเครื่องช่วยมาทำให้อายุเนี่ยมีพลังเข้มแข็งต่อไป ว่าฉันจะต้องทำโน่นต้องทำนี่อยู่ถ้าอย่างนี้แล้วก็อยู่ได้ต่อไปนั่นข้อที่หนึ่งนี้สำคัญพระพุทธเจ้าพอตกลงว่าอ้าวพระศาสนามั่นคงพอแล้วพระพุทธบริษัทสีเข้มแข็งพอแล้วคารับมอบภาระไปได้แล้วพระองค์ก็เลยปรงอายุสังขารก็บอกว่าพอแล้วพอพอแล้วพระองค์ก็ประกาศได้เลยว่าจะปรินิพพานนานมันนีน นะีหลักอันนี้ก็ใช้กับทุกท่านเลยข้อที่หนึ่งก็คือว่าต้องมีใจฝ่ายปรารถนาจะทําอะไรที่ดีงามตั้งไว้นะแต่มองให้ชัดว่าเอออันนี้ดีแน่จะคิดจะทํานี่สองพอมีใจฝ่ายปรารถนานั้นแล้วก็สองก็มุ่งหน้าไปก็มันก็ไปจุดเดียวกันแหละมุ่งหน้าจะไปทําอันนั้นก็มีพลังขึ้นมานะ ความมุ่งหน้าก้าวไปเนี่ยทำให้เกิดพลังที่สำคัญแล้วก็จะประสานสอดรับกับข้อที่สามข้อที่สามก็คือว่าใจแน่วพอมุ่งหน้าไปแล้วก็แน่วอยู่กันอีกนั่นแหละพอใจแน่วแล้วทีนี้ก็จดจอ่อเรียกว่าอุทิศใจอุทิศต,ตัวให้คราวนี้มีเรื่องอะไรมาโดยเฉพาะคนแก่คนอายุมากเนี่ยนอกจะรับอารมณ์มาก ถ้าไม่มีอะไรจะทำเนี่ยหนึ่งก็ไปคิดเรื่องความหลังเรื่องเก่าสองก็รับกระทบอารมณ์ต่างๆลูกหลานทำโน่นทำนี่นี่ถูกหูถูกตาบ้างขัดหูขัดตาบ้างนี่ก็บ่นแลละทีนีเน้เก็บมาเป็นอารมณ์ใจอคอก็อาจจะเศร้าหมองได้ นี้ถ้าก็มีอะไรจะทําชัดเจนและใจไปอยู่กันนั่นและทีนี้อารมณ์กระทบไม่รับแหละหรือมาเดี๋ยวเดียวผ่านหมดไม่อยู่นี่ก็สบายที่ใจก็อยู่แต่บุญดุสสนอยู่ความดีที่จะทาแต่น,นี้ท่านเรียกว่าได้ข้อสามและใจแน่วนตัดอารมณ์กระทบหมดเลยเนี่ยคนที่สูงอายุนี่มีปัญหานี้อันก็คือว่ารับอารมณ์กระทบ นะอย่างที่ว่าเข้ามาทางตาทางหูแม้แต่กับลูกหลานนี่แหละเพราะนั้นถ้าทําได้อันนี้ก็สบายเลยนะตัดทุกตัดกังวลตัดอะไรไปหมดแล้วต่อไปข้อสี่ข้อสี่ก็ใช้ปัญญาเรามีอะไรที่จะต้องทําอยู่แล้วนี่คิดจะทำอันนั้นอยู่ใจก็อยู่อันนั้นก็คิดว่าเอ,อจะทํำยังไงมันบกพร่องยังไงจะแก้ไขยังไงวางแผนคิดได้ปัญญาคิดไม่เป็นอารมณ์แล้ตอนนี้ ท่านไม่เรียกว่าคิดปรุงแต่งท่านคิดได้ปัญญาคิดหาเหตุหาผลคิดวางแผนคิดแก้ไขปรับปรุงใช้ปัญญาพิจารณาสมองก็ไม่ฝ่อความคิดมันเดินอยู่เรื่อยสี่ข้อนี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยเราบางทีก็ไม่ได้คิดว่าธรรมะสี่ข้อเนี่ยจะทําให้อายุยืนเพราะเป็นเครื่องปรุงแต่งชีวิตหรือปรุงแต่งอายุเรียกว่าอายุสังขาร พุทธเจ้าก็ตรัสบ,บอกถ้ามีทำรรสี่ประการนี้แล้วอยู่ไปได้จนอายุไขเลยว่างั้นน่คือหมายว่าคนเราเนี่ยอายุไขในช่วงแต่ละยุคละยุคนี่ก็สั้นยาวไม่เท่ากันยุคนี้อถือว่าประมาณหนึ่งรปีก็แล้วกันนะก็อยู่ไปให้ได้หนึ่งรปีใจคนถ้าวางได้ถูกต้องแล้วแล้วก็มีแนวทางที่ดีก็อยู่ได้ธรรมสี่ประการนี้พุทธเจ้าตรัสเรียกว่าอิธิบาทสีนะ ก็บอกภาษาพระให้ข้อที่หนึ่งก็คือฉันทะแปลว่าความฝ่ายปรารถนาจะทำความอยากจะทำนั้นเองมีอะไรที่อยากจะทำชัดเจนที่ดีงามสองก็วิริยะความมีใจแกล้วามุ่งหน้าไปแล้วก็สามก็จิตตะความมีใจแน่วจดจ่ออุทิศต,ต่อสิ่งนั้น และสี่วิมังสาเพราะว่าไตร่ตรองพิจนารณาใช้ปัญญาใคร่ครวนในการที่จะปรับปรุงแก้ไขทำให้มันดียิ่งขึ้นไปจนกว่าจะสมบูรณ์อันนี้สี่ข้อนเนี่ยก็เป็นหลักความจริงตามธรรมดาธรรมชาติโยมที่สูงอายุที่เราเรียกกันว่าสูงอายุเนี่ยนำไปใช้แล้วจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะแล้ว ก็รับรองผลได้พอสมควรนแม้แต่ลูกหลานท่านที่อายุที่ถือกันในภาษาไทยว่าอายุยังไม่มากก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็เอาไปช่วยท่านผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยแม้แต่สิ่งที่ทําไปแล้วเนี่ยยังไปทําบุญทํากุศลทําความดีอะไรไว้ก็ลูกหลานก็ขอยกเรื่องนั้นมาพูดได้ให้ใจของปู่ย่าตายายอยู่กับสิ่งนั้นดีงาม ไม่ให้ใจท่านไปอยู่กับเรื่องวุ่นวายเดือดร้อนขุ่นโมศร้าหมองพอมันจะเกิดขึ้นมาเราก็ใช้สติกันหมดเลยแล้วก็หยุดสตินี่มันจะตัวจับไว้สติเป็นนายประตูเราจะเอาให้ตัวไหนเข้าตัวไหนไม่เข้าเราก็ใช้สตินี่แหละไอ้ตัวนี้ไม่เอากันเลยไม่ให้เข้าไม่ให้เข้ามาสุดจิตใจอันไหนที่ดีทำให้จิตใจดีงามเบิกบานผ่องใสก็เอาเข้ามา นะสติก็เปิดรับอย่างนี้ก็สบายชีวิตก็มีความสุขความเจริญงอกงามนี้วันเกิดนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้เริ่มต้นนะวันเกิดก็คือวันเริ่มต้นของชีวิตแล้วก็ในแต่ละปีก็ถือว่าเริ่มต้นกันในรอบอายุของปีนั้นๆที่สำคัญก็คือให้นำคติความหมายของการเกิดนี่มาใช้ประโยชน์ว่า การเกิดของชีวิตที่เราเรียกกันว่าเกิดเมื่อวันนั้นปีนั้นอะไรเงี้ยมัน,เป,นเป็นการเกิดครั้งเดียวในแต่ละชีวิตแต่ว่าที่จริงนั้นถ้าว่าทางธรรมแล้วเราเกิดทุกเวลาในร่างกายของเราในจิตใจของเรารูปธรรมนามธรรมทั้งชีวิตเนี่ยเกิดกันอยู่ทุกขณะเลยในทางร่างกายนี่เราก็มีเส้นเก่าเส้นใหม่เซลล์มันก็เกิดเพราะมันตลอดเวลา แล้วทางจิตใจนี่ทุกขณะก็มีความเกิดแล้วเราก็มีเกิดดีเกิดไม่ดีเนี่ยเกิดโกรธขึ้นมาก็เรียกว่าเกิดความโกรธเกิดไม่ดีแหละเกิดความอิ่มใจขึ้นมาก็เป็นเกิดดีเรียกว่าเกิดกุศลเกิดปีติได้เกิดเมตตาขึ้นมาใช่เกิดมีไมตรีเกิดศรัทธาเกิดนุ่นเยอะแยะหมดมีเกิดตลอดเวลาแหละอันนี้ก็เลยเรียกง่ายๆก็บอกเกิดกุศลก็เกิดอกุศล ในเมื่อเกิดมีโดยทั่วไปสองแบบอย่างนี้เลือกอันไหนล่ะเราก็ต้องเลือกเกิดกุศลนั้นเราก็ทําใจของเราเนี่ยให้มีการเกิดที่ดีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันเกิดก็มีความหมายที่โยงมาใช้ปฏิบัติได้ก็คือให้มีการเกิดของกุศลถ้าหากว่าทําใจของเราให้เกิดกุศลได้ทุกเวลาแล้วชีวิตก็จเจริญงอกงาม เราะว่าการที่ชีวิตของเราเจริญเติบโตมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดทีเดียวในวันเกิดที่เริ่มต้นชีวิตเท่านั้นน่ะมันต้องมีการเกิดทุกขณะต่อจากนั้นชีวิตจึงเจริญงอกงามโตมาได้อันนี้กุศลความดีงามต่างๆก็เริ่มต้นจากการเกิดขึ้นในใจพอเกิดขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่ความคิดออกมาสู่การพูดการทำเจริญงอกงามต่อไปแม้แต่ว่าเกิดบ่อย อย่างเกิดศรัทธาเกิดบ,บ่อยๆเกิดเมตตาเกิดบ,บ่อยๆต่อมาศรัทธาเมตตานั้นก็เจริญขยายงอกงามยิ่งขึ้นนั้นก็ทําให้เกิดบ,บ่อยๆพอจากการเกิดก็เจริญงอกงามพอจเจริญงอกงามแล้วไอ้ความเกิดของกุศลตัวนั้นมันจะมีการส่งต่อส่งต่อไปตัวอื่นรับช่วงอีกเนี่ยเช่นเราเกิดศรัทธาขึ้นมาเราก็อาจจะนึกต่อไปอ้าเราอยากจะทําบุญทํากุศลอแล้ว นะทำบุญทำกุศลก็กล้าไปจะทำอะไรแต่อะไรมันก็รับช่วงกันไปอีกก็เรียกว่าทำให้เป็นปัจจัยก่กันก็หนุนเนื่องกันเพราะนั้นก็ตัวกุศลก็ตามอกุศลก็ตามนี่มันก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมันก็เป็นปัจจัยต่อกันพอตัวหนึ่งมาแล้วเราก็ทำให้มันเป็นปัจจัยกับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ตามมาก็ไปกันใหญ่ก็ดีใหญ่ยิ่งคนที่ฉลาดในเรื่องระบบเหตุปัจจัยเนี่ยก็ทำสิ่งที่ดีงามได้ ขยายเพิ่มพูนมากมายใช้ระบบเหตุปัจจัยระบบความสัมพันธ์ก็เลยเป็นเรื่องดีงามขยายเพิ่มพูนรวมแล้วก็อยู่ในคำว่าเจริญงอกงามนี้เมื่อวันเกิดเป็นนิมิตให้เราได้คติว่าเราจะต้องทำให้เกิดกุศลในใจของเราอย่างนี้ก็เลยว่าเราก็ให้เกิดมีธรรมะอย่างที่ว่าก็โยมเริ่มได้เกิด ตัวฉันทะความใฝ่ปรารถนาะจะทําสิ่งที่ดีงามนั่นแหละแล้วก็เกิดวิริยะความเพียรมุ่งหน้าจะไปทําสิ่งนั้นแล้วก็จิตตะความมีใจแน่วจ้องจะทําสิ่งนั้นพร้อมทั้งวิมังสาการใช้ปัญญาไตรตรองพิจารณาในเรื่องนั้นอาจารย์นกตอรพินครบห้ารอบก็เอาเป็นว่าให้เป็นเครื่องหมายว่าทำห้าอย่างนี ทำห้าอย่างก็คู่กับห้ารอบหอย่างคืออะไรบ้างให้มาเกิดเป็นกุศลในใจเอามารวมเข้ากับอิธิบาท4เมื่อกี้เนี่ยท่านี้ดีใหญ่เลยห้าตัวนี้พระพุทธเจ้าตรัสเสมอถือว่าเป็นธรรมะคู่ชีวิตทุกท่านมันอยู่ในใจเราเลยนีย้ถ้าเกิดขึ้นมาถ้าใครทําได้ชีวิตจเจริญงอกงามมีความสุขทุกเวลาและอายุก็จะยืนไปด้วยห้าอย่างอะไรบ้าง หนึ่งท่านบอกว่าให้มีความร่าเริงเบิกบานใจตลอดเวลาเรียกว่าปราโมทข้อที่หนึ่งปราโมทนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นธรรมพื้นจิตถ้าใครอยากจะเป็นชาวพุทธที่ดีนี่ต้องพยายามสร้างปราโมทให้ได้ปราโมทพระพุทธเจ้าจัดถึงขนาดในธรรมบทเนว่าปราโมทชาพุโรภิกขุทุกข,ขัดสันตังการิสติภิกษุผู้มากไดปราโมท จะกระทำความสิ้นทุกขได้นะก็ใครที่ใจมีปราโมดอยู่เสมอเนี่ยจะหมดความทุกจะบรรลุนิพพานได้เลยนั้นชาวพุทธบางทีไม่ได้นึกถึงอ่ะไปคิดอะไรต่อะไรจะทำโน่นทำนี่ที่ยากเย็นนะทำไมท่านได้ทำของง่ายๆนะปราโม์ใจที่จะไปนิพพานได้นี่ถ้าไม่มีปลาโมทยากจะไปเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้ก่อนใจมีปลาโม์ก็คือใจร่าเริงเบิกบาน จิตใจที่มันไปน,นิพพานถ้าเป็นจิตใจที่โล่งโปร่งเบาไม่คุณมัวไม่เศร้าหมองปราโมทมันก็ทําให้ไม่มีความคุณโมดเศร้าหมองนั้นญาติโยมจะต้องพยายามทําใจให้ปราโมททุกเวลาปราโมทร่าเริงเบิกบานผ่องใสต่อไปข้อที่สองทีนี้ก็จะจํากัดเข้าไปแล้วในแต่ละเรื่องแต่ละกิจแต่ละเวลาทําอะไรอย่างโยมทําครัวเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าทําบุญทากุศลเดี๋ยวอาหารเสร็จได้ถวายพระเลี้ยงพระพระท่านได้อิม่มฉันแล้วท่านจะได้มีกําลังทําหน้าที่การงานทําศาสนกิจได้เล่าเรียนศึกษาปฏิบัติแม้เราได้มีส่วนช่วยอุปถัมภ์บำรุงพระาศาสนาเสริมกําลังพระาศาสนาจะเดยลุ่งเรืองเรามองเห็นไปหมดโลงทีนี้เราทําทุกอย่างนี้จะเป็นไปเพื่อผลนั้น เะนั้นเวลาเราทำเราเห็นหมดเลยผลจะเกิดดียังงั้นแม้แต่ว่ากวาดครัวหรือว่าล้างจานหรือว่าหุงข้าวเนี่ยทุกขณะโยมนึกอย่างนี้แล้วก็อิ่มใจปลื้มใจท่านเรียกว่ามีปีติปีติเป็นตัวสำคัญพอมีปลาโมดแล้วให้มีปีติทำอะไรทุกอย่างทำงานทำการอย่างอาจารย์ดรสุรี ไปปลูกต้นไม้นะเราจะได้ช่วยประเทศชาติหรือว่ามาช่วยวัดให้วัดนี่รื่นลมร่มรื่นนะก็จะทำให้เชิดชูจิตใจคนมีความสุขหรือคุณหมอรักษาโรคทำให้คุณคนป่วยหายป่วยแข็งแรงนึกขึ้นมาถึงภาพเขาแข็งแรงเขาหายป่วยสบายแล้วลึกไปส,สังคมที่ดีเข้มแข็งพอนึกไปอย่างเงี้ยเวลาทำงานเราก็ปลื้มใจอิ่มใจ พอนึกอย่างนี้ได้เนะี่ยปิติก็มาเรื่อยถ้ามันงั้นถ้าเราไม่นึกอย่างนี้เวลาเราทํางานใจเขาเราจะเครียดได้ใจไม่สบายแต่ถ้าเรานึกไปไกลเห็นผลที่จะเกิดขึ้นในทางที่ดีเนะี่ยปิติเกิดข้อที่สองมาและปีติสก็ปัสสัิปัสปสัติว่าความผ่อนคลายความผ่อนคลายนี่เดี๋ยวนี้ต้องการมากมาตรงข้ามกับความเครียดนะคนเดี๋ยวนี้ทํางานเพราความเครียดเพราะกังวล พราะมีโลภมีโทสะมีความกังวลอะไรต่างๆมากก็ทำให้เครียดแต่ถ้าหากว่าใจไปน,นึกถึงผลดีที่จะเกิดขึ้นทำได้สบายใจก็ไม่เครียดนะใจก็สบายทำงานได้ความผ่อนคลายสงบเย็นเป็นปัสัธิธิถ้ากายเครียดใจก็เครียดถ้าใจเครียดกายก็เครียดทีนี้พอใจผ่อนคลาย กายก็ผ่อนคลายด้วยก็เรียกว่ามีปัสสถธิข้อที่สต่อไปก็ข้อที่สี่ก็สุขมาแหละพอมีปลาโมดมีปีติมีสปัสสถิคนี้ก็มีความสุขความสุขนี่จะแปลง่ายๆก็แปลว่าความฉ่ำชื่นรื่นใจคือใจมันรื่นสบายมันไม่ติดขัดไม่มีอะไรบีบคั้นมันโลง่งมันโปร่งมันคล่องมันสะดวก ตรงข้ามกับทุกที่มันติดขัดบีบคั้นขัดขอ้องอัน,นี้ก็ได้ความสุขพอได้ความสุขแล้วต่อไปก็ได้ข้อที่ห้าพอข้อที่ห้าก็พอมีความสุขใจก็อยู่ตัวพออยู่ตัวมันก็ตั้งมัน่นมันก็ไม่มีอะไรมารบกวนมันไม่กระสับกระส่ายไม่พรุ่งพล่านไม่กระวนกระวายเนี่ยมันอยู่ตัวใจกำลังคิดจะทำอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้น การที่ไม่มีอะไรมารบกวนได้เลยใจอยู่ตัวตั้งมันอย่างเงี้ยท่านเรียกว่าสมาธินะพอใจเป็นสมาธิก็เป็นที่ชุมนุมของสิ่งที่ดีงามก็รวมบรรจบกันที่นี่หมดห้าตัวเนี้ยเ <c oughs> ข้าก็ว่าอายุห้ารอบ <c oughs> ก็ทวนซะอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งปลามโมดความร่าเริงเบิกบานใจแจ่มใส สองปีติความอิ่มใจปลื้มใจสามปัธส,สแล้วความผ่อนคลายสงบเย็นกายใจแล้วก็สี่สุขความช่ำชื่นรื่นใจแล้วก็หสมาธิความอยู่ตัวของจิตใจตั้งมัน่นสงบแน่วแน่แก็คือพูดง่ายๆว่าสมาธิได้ห้าตัวนี้แล้วสบายแน่เลยห้าตัวนี้เรียกว่าธรรมสมาธิคือความที่ ธรรมะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเนี่ยมันมาแนวรวมกันประชุมพร้อมแล้วต่อจากนี้ก็จะเกิดจิตสมาธิพอจิตเป็นสมาธิแล้วก็เอามาใช้ส่งต่อไปสู่ปัญญาก็ได้เอาไปใช้นั่นเองเป็นปัจจัยของการที่ว่าจะคิดจะอะไรจะอะไรจิตใจก็ผ่องใสก็คิดโลกงคิดโลร่งคิดได้ผลดีนั่นก็พระพุทธเจ้าก็ให้ใช้สมาธิเป็นฐานของปัญญาต่อไป หรือแม้จะไปทำงานทำการอะไรก็ทำได้ผลดียังไงไงก็ให้เกิดอยู่ในใจประจำและห้าตัวเนี้ยที่ว่าวันเกิดก็ขอให้ได้เป็นนิมิตหมายว่าต่อไปนี้ให้เราเกิดกุศลทุกเวลาและกุศลสําคัญที่เกิดง่ายเพราะมันอยู่ในใจแน่นอนก็คือห้าตัวเนี้ยปราโมดปีติปสัสสธิสุขสมาธิ แล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ให้มันไปประสานกับอิธิบาท4ี่ที่ว่านั่นเป็นช่วงยาวเลยคราวนี้ก็ว่ากันนานเลยอิธิบาสสีนี่ใจปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามนะคิดขึ้นมาให้ชัดแล้วก็มีความเพียรมุ่งหน้าไปทำมันแล้วมีจิตตะแน่วแน่แล้วก็ใช้ปัญญาวิมังสาคิดการไปโดยไม่มีอารมณ์วุ่นวายเข้าไปเกี่ยวข้องจิตใจไม่คุณมวเศร้าหมอง ก็ได้ผลดีอันนี้ก็เป็นธรรมะประจำวันเกิดท่านเจ้าของวันเกิดทุกท่านใจที่มีความคิดผุดขึ้นมาว่าจะทำบุญอันนี้ก็คือเกิดกุศลแลลวพอเกิดกุศลว่าจะทำบุญก็ต้องมีศรัทธาต้องมีใจเมตตาปรารถนาดีต่อพระต่อพระศาสนาใจเมตตาแต่อญาติมิตรอย่างญาติโยมที่มาร่วมอนุโมทนาทำบุญก็มีไมตรีจิต เกิดขึ้นในใจก็ล้วนจะเกิดดีๆทั่าน,นเลยก็เกิดที่ดีแล้วก็รักษาคุณสมบัติที่ดีที่เกิดขึ้นนี้ไว้แล้วก็พยายามให้มันส่งต่อกันไปเกิดกุศลต่างๆก็จะเลยงอกงามจิตใจของเราจะเลยงอกงามแล้วชีวิตของเราก็จะเลยงอกงามไปด้วยและจะเลยงอกงามชีวิตของเราแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีมันขยายไปสู่ผู้อื่นก็เกิดเป็นสิ่งที่ดีเนการช่วยเหลือเอ,อื้อเฟื้อต่อกัน ทำให้อยู่ร่วมกันได้ดีเช่นเกิดความสามัคคีเป็นต้นล้วสังคมก็ร่มเย็นเป็นสุขนั้นการเกิดกุศลนี้ก็มีคุณมหาศาลทั้งแก่ชีวิตตนเองและแก่เพื่อนมนุษย์ผู้อื่นร่วมสังคมทำให้อยู่ด้วยความมีสันติสุขกันต่อไปก็ไปอันว่าได้ทั้งกุศลส่วนตนนั้นของแต่ละท่านแต่ละบุคคลมีศรัทธาฉันทะเมตตาไมาตรีเป็นต้นแล้วก็กุศลร่วมกันมีสามัคคีเป็นต้น ก็ขอให้บุญกุศลนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เจริญงอกงามเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปจงเจริญงอกงามขึ้นมามีพลังแห่งชีวิตโดยเฉพาะก็คือปัจจัยเครื่องปรุงแต่งเสริมกำลังชีวิตที่เรียกว่าอายุนั้นให้เข้มแข็งเพื่อจะได้สามารถดำรงชีวิตที่ดีงามและมีความสุขและสามารถทำประโยชน์ เกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์ตั้งแต่ครอบครัวของตนเป็นต้นไปให้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญวัฒนาสถาพรยิ่งขึ้นไปตลอดการทุกเมื่อเทิน